พาไปย้อนรอยภาพประวัติศาสตร์ค่ะที่ในหลวงประทับนั่งข้างรถยนต์พระที่นั่งบนสะพานไม้ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ นี่คือภาพความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ไม่ถือพระองค์เพราะข้างพระวรกายมีเพียงหนุ่มใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลเนื้อตัวเต็มไปด้วยดินโคลนติดกายแถมไม่สวมรองเท้าต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หรือ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยสะพานแห่งนี้ค่ะตั้งอยู่บ้านเจาะบากงหมู่ สาม ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งชายคนดังกล่าวคือลุงพร้อมจินนาบุตร ผู้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ด้วยขณะนั้นนะคะในวัยเพียง สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ด้วยวัย แปดสิบ ปีค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ แปดสิบ ในหมู่บ้านเจาะบากง ซึ่งเป็นบ้านของลุงพร้อม และก็ได้พบกับนางเอี้ยศรีสุขอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นภรรยาของลุงพร้อม และนางเขียวรักชนอายุ หกสิบห้า ปี เพื่อนบ้านที่กำลังนั่งพักผ่อน หลังจากกลับมาจากทำสวน และทั้งคู่ก็ได้เล่าให้ฟังถึงภาพถ่ายประวัติศาสตร์ ที่ลุงพร้อมได้เล่าให้ฟังก่อนจะเสียชีวิตค่ะ ซึ่งในวันนั้นขณะที่ชาวบ้านเจาะบากง ซึ่งมีพี่น้องทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมกำลังทำนาอยู่ในพื้นที่ของตนเองค่ะ ก็ได้เห็นรถยนต์ของตำรวจนำขบวนเสด็จผ่านเข้ามา โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งกำหนดการให้ชาวบ้านได้ทราบล่วงหน้า ลุงพร้อมและชาวบ้านที่กำลังทำนาอยู่แถวนั้น จึงได้พากันวิ่งออกมารับเสด็จเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเห็นลุงพร้อม จึงทรงรับสั่งให้รถยนต์พระที่นั่งหยุด แล้วก็ตรัสถามว่าที่นี่ที่ไหน ลุงพร้อมก็ตอบว่าหมู่บ้านเจาะบากง แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสออกมาว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีแผนที่ พระองค์จึงได้ตรัสถามลุงพร้อมถึงสภาพความเป็นอยู่ ลุงพร้อมจึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้มีการขุดคลอง เพื่อเชื่อมต่อคลองเจาะบากง เพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีแหล่งน้ำไว้ใช้สำหรับทำการเกษตรด้วยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงเสด็จลงจากรถยนต์พระที่นั่ง แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่สะพานไม้ และประทับกับลุงพร้อม เพื่อทอดพระเนตรสภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าวค่ะ ดังที่ปรากฏเป็นภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะประทับอยู่บนสะพานกับลุงพร้อมหลังจากนั้นไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาทำการขุดคลอง เชื่อมต่อคลองเจาะบากงตามที่ลุงพร้อมได้กราบบังคมทูลขอ จนพื้นที่นาและพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านและพื้นที่โดยรอบของตำบลปูโยะมีน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยมาดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและสะพานประวัติศาสตร์ดังกล่าวได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาขณะที่นางเอี้ยภรรยาของลุงพร้อมและนางเขียวเพื่อนบ้าน ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูสะพานประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์อดีตนายอำเภอสุไหงโกลก สมัยนั้นก็เป็นตัวตั้งตัวตีค่ะในการร่วมกับส่วนราชการ ภาคเอกชน แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าว ช่วยกันก่อสร้างสะพานไม้ที่มีลักษณะเดียวกับบนสะพานเดิมนะคะ ด้วยการรวบรวมเงินจากทุกภาคส่วนที่มีจิตศรัทธา เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำครั้งประวัติศาสตร์ในอดีตให้หวนกลับคืนมาอีกครั้ง เพื่อเป็นการย้อนรอยพระราชกรณียกิจในครั้งนั้น ด้านนางเอี้ยกล่าวเพียงสั้นๆด้วยความตื้นตันใจด้วยภาษาท้องถิ่นหรือภาษาเจเหว่าดีใจมากค่ะที่ในหลวงเสด็จมาแล้วก็มาสร้างสะพานให้บ้านเรา ส่วนนางเขียวก็กล่าวเพียงสั้นๆเช่นกันว่าดีใจที่สุดเลยที่พระองค์เสด็จมา เพราะว่าทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ